ส่องทีเด็ดยานยนต์ญี่ปุ่นในงาน Japan Mobility Show 2025 ก็ถือว่าเปิดงานได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจนะครับ พร้อมแบรนด์ยานยนต์ต่างๆกว่า 500 แบรนด์ทั่วโลกที่เข้าไปโชว์ในงาน Japan Mobility Show 2025 นี้ ซึ่ง EP นี้นะครับ เราจะมาเจาะไฮไลท์เด็ดยานยนต์ญี่ปุ่นแบรนด์ต่างๆ ที่พร้อมหมุนล้อเรียกกระแสในงานกัน และจะมีรุ่นไหนบ้างนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ขอเริ่มที่แบรนด์แรกนะครับ นั่นก็คือแบรนด์ Mazda ซึ่งปีนี้มีการโชว์คอนเซปต์คาร์ 2 รุ่น อย่าง Mazda Vision Cross Coupe ซึ่งเป็นยนตรกรรม Crossover Coupe ที่ถ่ายทอดแนวคิดตามคอนเซปต์ Kodo Soul of Motion ซึ่งคอนเซปต์นี้นะครับก็อยู่กับ Mazda มาอย่างยาวนาน แต่มีการยกระดับโดยมาพร้อมขุมพลัง Plug-in Hybrid กับ Rotary Turbo แบบ 2 โรเตอร์ ซึ่งเคลมพละกำลังไว้ที่ 510 แรงม้า ระยะทางการขับขี่ด้วยไฟฟ้านะครับที่ 160 กิโลเมตร โดย 2 Rotary Turbo นี้นะครับก็ไม่แน่ใจว่ามาจากการพัฒนาของโรเตอร์ 8C หรือเปล่า และเมื่อขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้ากับเครื่องยนต์นะครับสามารถวิ่งได้ไกลถึง 800 กิโลเมตร และเทคโนโลยีดักจับคาร์บอนไดออกไซด์ของ Mazda ที่เรียกว่า Mazda Mobile Carbon Capture ลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ ส่วนอีกหนึ่งรุ่นนะครับ นั่นก็คือ Mazda Vision Cross Compact อีกหนึ่งยนตรกรรมที่ทำให้การเชื่อมโยงระหว่างบุคคลและรถเป็นหนึ่งเดียวกันยิ่งขึ้น โดยมีการใส่ AI เข้าไปในตัวรถ เพื่อสื่อสารกับผู้ขับขี่ได้อย่างเป็นธรรมชาติ นอกจากนี้นะครับยังมีการโชว์การออกแบบ Mazda EE Architecture Plus โดยเป็นระบบไฟฟ้าแบบใหม่ และแพลตฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์ ฝั่ง Toyota นะครับก็มาค่อนข้างหลากหลาย แต่ที่โดดเด่นนะครับก็คงไม่พ้น Toyota Corolla ที่เป็นการรีเซ็ตและลบภาพ Toyota Corolla รุ่นเดิมๆ ให้มีความสปอร์ตและหรูหรามากขึ้น และทาง Toyota นะครับอาจจะรองรับขุมพลังที่หลากหลายสำหรับ Toyota Corolla Generation ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้าล้วน ขุมพลังไฮบริด Plug-in Hybrid หรือแม้กระทั่งเครื่องยนต์สันดาปก็อาจจะนำกลับมาใช้ เพื่อตอกย้ำความเป็นซีดานยอดนิยมระดับโลก นอกจากนี้นะครับก็ยังมียานพาหนะเคลื่อนที่อีกหลายรูปแบบ และรถคอนเซปต์ MPV 6 ล้ออย่าง Lexus Luxury Space ที่มีล้อหน้าขนาดปกตินะครับ แต่ว่าล้อหลังทั้ง 4 เป็นล้อขนาดเล็ก ด้วยเหตุผลในเรื่องของประโยชน์ใช้สอยที่มากขึ้น เบาะนั่งปรับเอนได้หลายแบบ พร้อมการประดับตกแต่งภายในห้องโดยสารที่หรูหรา ซึ่ง Lexus รุ่นนี้นะครับออกแบบมาเพื่อรองรับระบบขับขี่อัตโนมัติแบบไร้คนขับ และมีการวางแนวทางให้รถคอนเซปต์รุ่นนี้นะครับมีความใกล้เคียงความเป็นจริง ที่จะตอบในเรื่องของความปรารถนาสำหรับความสะดวกสบายในทุกด้านทำให้ Lexus LS หรือ Luxury Space เป็นอีกหนึ่งโลกแห่งการเดินทางใหม่ นอกจากนี้นะครับก็ยังมียานพาหนะเคลื่อนที่อีกหลายรูปแบบ ฝั่งนิสสันนะครับก็นำทัพมาในขุมพลังของรถยนต์ไฟฟ้าและ e-Power โดยไฮไลท์เด่นนะครับก็น่าจะเป็น Nissan Elgrand Generation 4 ที่ใช้ขุมพลัง e-Power Generation 3 โดยเป็นการพัฒนาเครื่องยนต์ใหม่ที่จะปั่นไฟฟ้าได้ดียิ่งขึ้น และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อไฟฟ้าอย่าง e-Force ที่ใช้ในรถยนต์ไฟฟ้าของนิสสันโดยจะช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นลดอาการเมารถและเสถียรภาพในการเข้าโค้ง รวมถึงรถยนต์ไฟฟ้าอย่างนิสสันอาริยะนะครับที่มีการปรับโฉมใหม่ ซึ่งดูเผินๆแล้วจะคล้ายๆกับ Nissan Leaf Third Generation และรถยนต์ไฟฟ้านิสสันรุ่นใหม่ๆนะครับที่มีการออกแบบในลักษณะของ V-Motion หน้าใหม่ เหมือนกับ Nissan N7 และ Nissan Next Gen Pro Pilot Driver Assist ที่มากับเทคโนโลยี AI จากนิสสัน ฝั่งของ Mitsubishi นะครับ ปีนี้ก็มีไฮไลท์อย่าง Mitsubishi Elevance ที่มีสื่อบอกว่าเป็นการกลับมาของ Pajero โดยเป็นรถขุมพลัง Plug-in Hybrid ที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าถึง 4 ตัวทำงานร่วมกับเครื่องยนต์สันดาป โดยทาง Mitsubishi นะครับกำหนดให้ Mitsubishi Elevance รุ่นนี้มีความเร้าใจเหมือนรถยนต์ไฟฟ้าล้วน และที่เด็ดของรุ่นนี้นะครับนั่นก็คือตัวเทรลเลอร์พ่วงที่สามารถจะปรับให้เป็นพื้นที่ใช้สอยรูปแบบต่างๆ ได้ โดยตัวรถและตัวเทรลเลอร์พ่วงนะครับก็มีการดีไซน์ให้มีการปรับรูปแบบให้มีความอเนกประสงค์สูงสุด โดยห้องโดยสารตัวรถนะครับเป็นแบบ2บวก2บวก2ที่นั่ง ส่วนตัวเทรลเลอร์นะครับมีทั้งแบบเตียง และปรับเป็นห้องครัวหรือห้องอาบน้ำ โดยสามารถกางตัวเทรลเลอร์ออกด้านข้างเพื่อเพิ่ม space อันนี้ก็อาจจะห่างไกลความจริงนิดหนึ่งนะครับ ฝั่งของ Subaru นะครับ ก็มากับ STI Concept Performance E ต้นแบบรถซิ่งขุมพลังไฟฟ้า โดยเป็นการประกาศเข้าสู่ยุคยานยนต์ไฟฟ้า แต่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของ STI เพื่อให้มีการขับขี่ที่เร้าใจและสามารถใช้งานได้จริง รองรับการขับเคลื่อนแบบ All Wheel Drive และ Honda นะครับ ก็ยังมากับไฮไลท์เด่นๆ อย่าง Honda Zero Series และหนึ่งในรุ่นที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือ Honda Super One Prototype Compact EV ภายใต้คอนเซปต์ e-Booster โดยเป็นรถยนต์ไฟฟ้าขนาดกระทัดรัด ออกแบบมาเพื่อยกระดับการเดินทางในชีวิตประจำวัน และการขับขี่ที่สนุกสนาน จากการจำลองเกียร์ 7 สปีด และ Active Sound Control รวมถึงมีการติดตั้ง Boost Mode ที่จะเพิ่มพละกำลังการขับเคลื่อนของรถยนต์เต็มสมรรถนะ จะมีการเปิดตัวรุ่นผลิตจริงนะครับ ต้นปี 2026 เร็วกว่า Honda Zero Series ที่เปิดตัวออกมาก่อนนะครับสำหรับรถยนต์คอนเซปต์และในส่วนของ SUV สำหรับ Honda Zero Series ที่ตอนแรกนะครับใช้ชื่อว่า Space Hub แล้วเปลี่ยนมาเป็น Space ตอนนี้เปลี่ยนอีกแล้วนะครับ ก็เป็นชื่อ Honda Zero Alpha ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็เคยมาโชว์ตัวในประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าใครได้ไปชมคันจริงนะครับ ก็จะเห็นว่าสวยไม่น้อยเลย แต่ส่วนของ Honda Zero Saloon คาดว่าน่าจะยังห่างไกลสำหรับการมาเป็นรถ prototype รวมถึงการผลิตจำหน่ายจริงนะครับ และนี่ก็เป็นน้ำจิ้มเล็กๆ น้อยๆนะครับสำหรับรถยนต์คอนเซปต์และรถ prototype แบรนด์ญี่ปุ่น ในงาน Japan Mobility Show 2025 ถึงใจจริงนะครับก็อยากจะอธิบายสเปคให้เจาะลึกมากกว่านี้ แต่ส่วนใหญ่นะครับก็อย่างที่บอกว่าเป็นรถยนต์คอนเซปต์ซึ่งก็ต้องมีการพัฒนาให้เกิดการใช้งานได้จริง รวมถึงเรื่องของกฎหมายจราจรแต่ละประเทศ โดยรถบางรุ่นนะครับทั้งสวยและดี แต่อาจจะไม่ได้ขายไทย เนื่องจากเงื่อนไขสำหรับเรื่องของยานยนต์ในประเทศไทยนะครับก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควร แต่ถ้าหากมีรถยนต์คอนเซปต์รุ่นไหนนะครับมีการอัปเดตใกล้เคียง prototype และความเป็นจริงมากขึ้น ทางเราจะนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ชมกัน มีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา Neo Tech Thailand.